ยุคสมัยแห่งการท่องเที่ยวราคาประหยัดจบลงแล้วงั้นหรือ หลายประเทศเช่นไทยแลนด์ต้องการแต่นักท่องเที่ยวคุณภาพ มาน้อยกระเป๋าหนัก ในข่าวนี้เดี๋ยวจะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ เขามีพูดถึงไทยแลนด์ด้วย อ่า ก็ ก็จริงๆ เพราะว่าก็พูดข่าว มาเนี่ย เขาก็มีนโยบายอย่างนี้จริงๆ ว่า ไม่ได้ต้องการจำนวนคนมากๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็คือไม่รู้เขาทำอีท่าไหน แต่ว่ามันมีกลอะไรไว้อยู่ ซึ่งไม่ได้บอกมาตรงๆหรอก แต่ว่า มาแล้วก็ต้องจ่ายเยอะขึ้นจริงๆ อย่างเช่นอาจจะจงใจหรือไม่ได้จงใจก็ตามนะครับ อย่างอันนี้นี่คืออาจจะโมเมของออฟเองนะครับ ก็ตอนนี้ที่ออฟมาอยู่เชียงใหม่เนี่ย ซึ่งซึ่งก็ใกล้จะเปลี่ยนที่แล้วแหละ ซึ่งการเดินทางในเชียงใหม่เนี่ย ตอนนี้คือไม่มีรถประจำทางแล้ว ฉะนั้นถ้าจะไปไหนมาไหนเนี่ย ถ้าไม่ใช่รถแดงก็ต้อง ซึ่งซึ่ง แสนยากแสนลำบากเนี่ย ก็จะต้องเรียกใช้แอปเรียกรถ ถ้าคนยอมจ่ายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าถ้าคนต้องการแบบ budget อะราคาประหยัดเนี่ย มันก็จะไม่ได้ เพราะว่าเดินทางกันครั้งหนึ่งก็ไปกลับก็ คือ คือถ้าวนอยู่แต่ในเมืองเนี่ยนะ แค่วนอยู่แต่ในเมืองก็ หกสิบถึงแปดสิบ เอาแบบใกล้ๆนะ ใกล้ๆ แต่เกิดไปไกลห่างโซนรอบนอกออกไปจิ๊ดนึง แต่ยังอยู่ในเมืองอยู่นะ ก็ร้อยต้นๆแล้ว ฉะนั้นไปกลับก็สอง สองร้อยกว่าแล้ว อันเนี้ย เออ ก็เลยบอกว่าถ้ายอมจ่ายก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิด ต้องการประหยัดมันก็จะไม่ได้ ครับ อันนี้ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่าง ซึ่งไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันดูเหมือน เห <laughs> มือนเปลี่ยนไปในทางอ้อมยังไงก็ไม่รู้นะ ก็มาดูตามในนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะไทยแลนด์อย่างเดียว ก็มีที่อื่นด้วย เขาบอกว่าหลายสถานที่มากตอนนี้กำลังปิดประตูใส่ Budget Travelers ก็คือกำลังไม่ต้อนรับคนที่เดินทางแบบราคาประหยัด คือเขาอาจจะรู้สึกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวมันเยอะเกินไป แล้วก็ เล่นง่ายคิดง่ายว่าเดี๋ยวจะกรองเอาด้วยราคาเอาคนที่ยอมจ่าย ซึ่งจะจำนวนน้อยลงแน่นอน อย่างของไทยแลนด์เนี่ยตามข่าวที่เคยพูดเขาก็ตั้งเอาไว้ ประมาณว่าคนน้อยลงประมาณครึ่งหนึ่ง แต่จะมีรายได้ที่ใกล้เคียงกับของเดิมเลย คนน้อยลงแต่รายได้ใกล้เคียงของเดิมแสดงว่าแต่ละคนต้องจ่ายกันมากขึ้นใช่ไหม ด้วยสาเหตุอะไร คือการแพงขึ้นเนี่ยมันทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับ ทางอ้อมก็คือค่าตั๋วเครื่องบินที่แพงขึ้นมาก และค่าโรงแรมที่แพงขึ้นมาก แต่วงเล็บเพราะว่า สถานการณ์โลกในช่วงนี้ ที่ทำให้ทั้งตั๋วเครื่องบินและโรงแรมจะต้องแพงขึ้น เหตุเพราะว่าทั้งราคาน้ำมันนะครับสำหรับตั๋วเครื่องบินแล้วก็ จำนวน พนักงานที่มีน้อยลง เพราะว่าโดนให้ออกไปในช่วงโควิดซะเยอะ แล้วก็ฝึกอบรมคนใหม่ตามกลับมาไม่ทัน ฉะนั้นเมื่อพนักงานน้อยลง คนที่ยังอยู่ก็ต้องทำงานมากขึ้น หรือไม่งั้นเขาก็ต้อง ลดจำนวนลูกค้า ถ้าไม่สามารถให้ให้คนที่ทำงานเนี่ยเขาทำงานหนักขึ้นได้ เขาต้องลดจำนวนลูกค้า ก็แล้วใครยังอยากได้อยู่ก็จะต้องยอมจ่ายแพงขึ้น คือตอนนี้ทำเป็นเล่นตัวไปเหอะ คนเขายอมจ่ายก็เพราะว่ามีกระแสการท่องเที่ยวล้างแค้นจากความอัดอั้นช่วงโควิดสองปีที่ผ่านมา แต่ว่าพอไอ้กระแสนี้หายเมื่อไหร่แล้วยังแพงอยู่เหมือนเดิมเนี่ย อาจจะกลายเป็นซบเซาแทนนะ โอเค ตอนนี้เริ่มต้นจาก สายการบินนะครับ ทางอ้อมก่อน คืออย่างที่บอกว่า ทำให้ช่วงโควิดก็ให้พนักงานออกไปเยอะ แล้วก็ หลายๆคนก็คงไม่อยากจะกลับมาทำงานเดิม ต่อให้วันนี้จะไปง้อเรียกตัวกลับมาเขาคงไม่อยาก เพราะว่าปัญหาของช่วงโควิดไม่ใช่ที่ตัวเชื้อโรค แต่เป็นนโยบายของรัฐบาลแต่ละประเทศ ซึ่งสามารถเปลี่ยนไปได้ตามสถานการณ์ อันนี้แหละ แล้วใครจะอยากกลับมา เออ แล้ว ถ้ากลับมาแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอะไรอีกจิตตก จิตตกขี้กังวลเชื้อโรคตัวใหม่อีกก็เดี๋ยวโดนให้ออกอีกอะไรอย่างนี้ ฉะนั้นส่วนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะกลับมา แล้วสายการบินเองก็แทบจะล้มละลาย เพราะว่าแทบไม่มีรายได้ในช่วงโควิด แต่พอมาช่วงนี้คนยิ่งอยากเดินทางกลับมาแบบที่ไม่ทันคาดคิดก็เตรียม เตรียมตัวไม่ทัน คือจริงๆแล้วก็สงสัยว่ารัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยทำไมไม่ยื่นมือเข้ามา ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำอะไรไปให้มันผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ แต่ไม่มีข่าวเลย เหมือนกับว่าให้สายการบินไป survive เอาเอง ครับ ฉะนั้นผลก็คืออย่างที่เห็น สายการบินก็รับได้ไม่เต็มที่ น้ำมันก็แพงขึ้น ราคาตั๋วก็แพงขึ้นอย่างก้าวกระโดดแน่นอน คือออฟเดานะครับ ที่รัฐบาลแต่ละประเทศไม่ยื่นมือเข้ามาเนี่ยนะ เออ คือยื่นมือเข้ามาเพราะอะไร เพราะว่าสายการบินเงินมีไม่มาก จะไปแล้วพนักงานที่ยังทำงานอยู่ เขาก็เรียกขอค่าแรง แต่สายการบินไม่มีเงินที่จะมาทุ่มตรงนั้น ถ้ารัฐบาลยื่นมือเข้ามาสนับสนุน เอาเป็นว่าให้ผ่านช่วงนี้ไปปุ๊บ มันก็จะน่าจะคลี่คลาย มันก็ไม่น่าจะยาก แต่ว่ารัฐบาลแต่ละประเทศคงจะยังกลัวการแพร่ระบาดกันอยู่ ว่าถ้าไปส่งเสริมมากเกินไป เดี๋ยวมันมากขึ้นขึ้นมา เดี๋ยวต้องมีปัญหาอีก ฉะนั้นก็เลยทำเป็นเงียบๆ ไม่รู้ไม่ชี้เอาไว้ อย่างเช่นราคาของปารีสไปนิวยอร์กนะครับ เพิ่มขึ้นถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าทั้งค่าน้ำมันที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อื่นๆที่เคยบอกไปแล้ว อสนามบินเองก็มาจำกัดจำนวนเที่ยวบินด้วย ว่าถ้ามันเยอะเกินไปสนามบินก็รับไม่ไหว เพราะสนามบินก็ขาดแคลนพนักงาน ก็ลดจำนวนเที่ยวบินจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสังเกตว่าช่วงนี้ตั๋วราคาถูกเนี่ยได้หายไปนะครับ ก็แม้กระทั่ง low cost ที่บินภายในประเทศ สังเกตว่าจะไม่ค่อยมีราคาถูกๆแล้ว เมื่อก่อนโปรไม่กี่ร้อยบาทอะไรเงี้ย ไม่ไม่เห็นจะมี อ่ะแล้วก็มาที่ตามหัวข้อตรงนี้นะครับ ก็คือสถานที่เหล่านี้ก็ <laughs> จะบอกว่าเป็นการปรับตัวงั้นหรือกับการที่จะมีคนมาน้อยลงเพราะตั๋วเครื่องบินแพงเนี่ย ก็เลยจะเปลี่ยนตัวเองไปเป็น High Quality Tourism นะครับ จะเป็นเน้นนักท่องเที่ยวคุณภาพ อย่างไร้เหตุผลซะงั้น ซึ่งความคิดของออมเนี่ยไม่ได้บอกว่าถูกนะ แต่ออมคิดว่า ช่วงเวลานี้ควรจะให้โปร ให้โปรก็คือ อ่าสนับสนุนที่พักให้ยังราคา ปกติ หมายถึงว่าเป็นไปตามกลไก ถ้ามันยังถูกก็ให้มันเป็นไปตามกลไก เอ่อแล้วก็ให้โปรกับนักท่องเที่ยวที่เขายอมจ่าย แพงๆเพื่อที่จะมาเพราะว่าค่าเครื่องบินก็แพงอยู่แล้ว ให้เขารู้สึกว่ามันคุ้ม เพราะว่ายังมีความเสี่ยงอยู่เกี่ยวกับมาตรการ อาจจะพลิกไปพลิกมาถ้ามันเกิดระบาดขึ้นมา ฉะนั้นควรจะให้โปร แต่ปรากฏว่าไม่ให้นะครับ ก็เป็น เน้น คนมีเงินเยอะๆแทน อ่า อันนี้เคยเคยพูดไปบ้างแล้ว ไม่นานมานี้เนี่ย ไทยแลนด์มีนโยบาย two level of pricing ก็คือที่พักจะกำหนดสองราคา ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่ม แต่ว่าลองดูว่าเขาจะสำเร็จหรือจะแป๊ก ราคาหนึ่งคือราคาที่พักของนักท่องเที่ยว อีกราคาหนึ่งคือของคนท้องถิ่น แล้วก็มีเรื่องของค่าธรรมเนียมค่าเหยียบแผ่นดิน แล้วไอคนนี้มันเกี่ยวอะไรด้วยก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวซะหน่อย ดันมาแนะนำนะครับ ว่าเป็นแต่เป็นลูกไอ้รัฐมนตรีท่องเที่ยวเป็นลูกพรรคของไอ้คนนี้นั่นแหละ ดันมาแนะนำว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยควรจะไป มุ่งเน้นไปโฟกัสกับ ประสบการณ์พรีเมียมแทนที่จะดึงดูด นักท่องเที่ยวราคาถูก เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยยุ่งอะไรด้วย คือมันมันก็ไม่ได้ผิดหรอกที่จะคือคนอ่ะเขาก็อยากจะขายขายคอร์สแพงๆอยู่แล้ว มันไม่ได้ผิด แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ย ได้ปรับปรุงอะไรให้มันมีคุณภาพ จนกระทั่งคุณจะเรียกว่าตัวเองเป็นพรีเมียมได้หรือเปล่า หรือว่าของเดิมมันดีอยู่แล้ว หมายถึงว่า ของเดิมเนี่ยคือคืออย่างคือต้องแยกกันนะครับ ของไทยแลนด์เนี่ย เอกชนอ่ะคือคนที่เขาทำงานเนี่ยเขาทำพยายามดิ้นรนทำโอเคของดีของเขาอยู่แล้ว แต่ไอ้ที่มันไม่ดีเนี่ยคือคนจัดการประเทศที่วันดีคืนดีก็มาบอกว่าเอาแต่นักท่องเที่ยวคุณภาพสิ แล้วตัวเองก็นั่ง กระดกเท้าอยู่ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วจะมาบอกว่าจะเอาแต่พรีเมียมทั้งทั้งที่ทางส่วนกลางไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างเงี้ยแหละมันมันสมควรจะได้หรือ ถ้าจะให้ถูกต้องคือทางส่วนกลางควรจะมาลงทุนปรับปรุงอ่ารถไฟความเร็วสูง หรือในเมือง จังหวัดท่องเที่ยวต่างๆทำรถราง ปรับถนนให้มันดี เอ่อไม่ให้แตกเสียหายสกปรก รกเละ ทำระบบขนส่งภายในเมืองให้มันดี ซึ่งมันยาก เขาแค่สั่งการมั่วๆก็ง่ายอยู่แล้ว ครับ ก็เป็นที่น่าผิดหวัง เพราะว่าประเทศอื่นก็ทำด้วยเช่นเดียวกัน ก็อย่างเช่นนิวซีแลนด์ก็ไม่อยากจะได้ นักท่องเที่ยว ราคาถูก ก็คือ รัฐมนตรีท่องเที่ยวของประเทศนิวซีแลนด์ก็บอกว่าประเทศของเขาจะโฟกัสไปที่คนจ่ายหนัก ก็ถ้า backpackers เนี่ยซึ่งก็ backpack ไงก็คือต้องพยายามประหยัดใช่ไหมก็ยังต้อนรับอยู่นั่นแหละ แต่ว่า แต่ว่าไม่เอานะ พวกที่เคยโพสต์ใน Facebook ตัวเองว่า เออ เขาสามารถเที่ยวประเทศของเรา หมายถึงนิวซีแลนด์เนี่ย ใช้ค่าใช้จ่ายแค่ สิบ ดอลลาร์ต่อวัน แล้วก็กินบะหมี่แค่สองนาที <laughs> หมายความว่าไงไม่รู้อ่ะ คือเป็นไง อคติเหรอ ก็คือ คือ อ้อ ไม่ได้ห้ามนะ ไม่ได้ห้าม อ่า พวกแบ็คแพคเกอร์มาก็มาได้ แต่ว่า แต่ว่าไอ้พวกที่โพสต์ Facebook ว่าแบบเดินทางถูกๆอะไรพวกเนี้ย ไม่เอานะ คนพวกนั้นน่ะ คือ คือที่ ถ้าการท่องเที่ยวมันเป็นเรื่องที่แพงขึ้นไปซะแล้วเนี่ย มันก็กระเทือนเลยนะครับ เพราะว่าคนเราคือจุดประสงค์ของที่ออฟพูดวิดีโอเนี่ยอยากให้คนได้ไปเปิดหูเปิดตา แต่เกิดมันกลายเป็นเรื่องแพงซะแล้วเนี่ย มันก็คือก็เฉพาะคนบางกลุ่มบางพวกที่จะยอมจ่าย ใช่ไหมมันก็กลายเป็นว่าแค่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะได้เดินทาง ซึ่งมันไม่ถูกต้อง ใช่ไหมคนทุกคนควรจะได้เห็นโลกใบนี้อย่างให้มากที่สุด ควรได้มีโอกาสเปิดโลก ไม่ใช่ความคิดแคบๆว่าเออต้องให้แบบว่าจ่ายแพงๆ ต้องเน้นจำนวนคนน้อยๆ เขาอาจจะมีข้อกังวลเรื่องของสภาพแวดล้อมอะไรพวกนี้ก็ก็ใช้การควบคุมในจุดนั้นได้ แต่ไม่ใช่การขึ้นราคา หรือไม่ใช่การมาพูดประชดประชันเหมือนไอ้รัฐมนตรีท่องเที่ยวนิวซีแลนด์คนนี้ ส่วนของยุโรปเองก็มีบ้างเหมือนกัน ซึ่งก็เคยพูดข่าวไปว่าเออแต่ยุโรปเนี่ยเขามีคนเข้ามาเยอะจริง ซึ่งถึงระดับที่อาจจะต้องควบคุม แต่คนที่เรียกร้องกับ ไม่ใช่ตัวของส่วนกลาง แต่เป็นของพวก อะไรอะสมาคมของเมืองใหญ่ๆ ยี่สิบสาม เมืองทั่วยุโรป ก็เรียกเรียกร้องให้ทาง European Union เนี่ยได้ เขาเรียกว่าออกกฎระงับการเช่าระยะสั้นในเมืองดังๆพวกนี้ เน้นว่าเป็นเมืองดังๆ ซึ่งคงไม่ได้กระทบกับคนเที่ยวระยะสั้นอยู่แล้วแหละ ก็คือหมายถึงว่าใครที่อยากจะเช่าอ่ะ เช่าแบบ ระยะสั้น short term เนี่ย เนี่ยน่าจะเป็น Airbnb เนี่ย ก็จะเหมือนกับจะ cap เอาไว้ว่าจะต้องเช่าขั้นต่ำกี่วันอย่างเงี้ย ซึ่งบังเอิญบังเอิญเวลาออกกตีไปเที่ยวเนี่ยเราก็หลังๆเราก็เปลี่ยนเป็นเช่าแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ แบบสี่สัปดาห์ ซึ่งมันจะถูกกว่าเช่ารายวันอยู่แล้ว โดยบังเอิญ แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่เมืองใหญ่อยู่แล้ว ก็เลยไม่กระเทือนเท่าไหร่ แต่คนที่อยากจะอยู่เมืองใหญ่ แล้วก็อยากจะเช่าแบบแค่ไม่กี่วันอะไรเงี้ย ที่เป็นบ้านคนท้องถิ่นอย่าง Airbnb อาจจะไม่ได้ ก็ต้องเป็นโรงแรมเหมือนเดิม ก็ไม่รู้เริ่มเมื่อไหร่นะครับ แต่แค่ว่าเคยมีข่าวทำนองนี้เฉยๆอ๋อแต่ในข่าวนั้นบางเมืองได้เริ่มไปแล้วด้วย อย่างบาร์เซโลนา ก็บอกว่าถ้า ต้องเช่า ถ้าจะเช่า Airbnb เอ้ย ไม่ได้บอก Airbnb ก็คือเช่าในเมืองนี้จะต้องขั้นต่ำสามสิบเอ็ดวัน หมายถึงคนที่จะเช่าอยู่แบบนานๆนิดนึง คงไม่เกี่ยวกับคนอยู่โรงแรม แล้วบางที่ก็ใช้การควบคุมโดยทางอ้อมโดยการเก็บ tourism tax ก็คืออย่างเช่นเวนิส ซึ่งซึ่งน่าจะเริ่มเก็บตอนมกราปีหน้าละมั้ง ที่ว่าวันละกี่เท่าไหร่ของเขานั่นน่ะ ที่จะเข้าเวนิส บางประเทศก็ตัดสินใจ ใช้นโยบาย backpacker ban อย่างเช่นฟิจิ หรือ เกาะทางแปซิฟิกตอนใต้ เอ่อหรือบาหลี อินโดนีเซีย และประเทศที่เราไม่รู้จักเลย ประเทศพวกนี้ก็ บอกแต่ว่าจะ มุ่งเน้นไปที่ การท่องเที่ยวคุณภาพ และถึงขั้นไม่ให้แบ็คแพคเกอร์เดินทางเข้าเลย แล้วเอาอะไรมาตัดสินว่าใครเป็นแบ็คแพคเกอร์ ก็สังเกตว่าประเทศที่บอกว่าจะเอาอยากจะได้นักท่องเที่ยวคุณภาพเนี่ย ส่วนมากเนี่ยตัวเองมักจะไม่มีคุณภาพ นะครับ อย่างยุโรปเนี่ยเราที่บอกว่า เรียกร้องให้ คือไม่ใช่มาจากส่วนกลางไง แค่ส่วนของสมาคมของแต่ละเมืองเรียกร้องให้แบนการเช่าระยะสั้นเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวไง ก็อันนั้นคือคนที่อยากจะเช่าอยู่บ้านคนท้องถิ่นระยะสั้นเนี่ยก็คงไม่คงไม่ใช่กึ่งนักท่องเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ก็คือทุกอย่างยังเป็นปกติแต่การเช่าอยู่ในเมืองกลางเมืองเลยเนี่ยอาจจะต้องเช่านาน อันนั้นก็จะไม่เกี่ยว แต่พวกประเทศที่อยากจะได้แต่คุณภาพคุณภาพเนี่ยส่วนมากตัวเองมักจะไม่มีคุณภาพ ครับออฟคิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นกระแสความ คิดตื้นๆในระยะสั้นของจุดหมายปลายทางเหล่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทำไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ work ธุรกิจท่องเที่ยวเดิมซึ่งเขาสร้างมารองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยก็มีจะมีปัญหา แล้วก็ทำไปสักพักหนึ่งก็ไม่ไหว เดี๋ยวก็ต้องยอมยกธงขาวเอง อย่างเช่นอันนี้เขาเขาไม่ได้พูด แต่ว่ามันก็ดูจะคล้ายๆอยู่อย่างญี่ปุ่นเนี่ยที่ยังไม่ยอมเปิดกับนักท่องเที่ยวทั่วไปใช่ไหมให้เข้าแบบทัวร์อย่างเงี้ยก็เดาเอาว่าลึกๆคงคิดแบบนี้เหมือนกันแน่ๆว่าไม่อยากจะได้จำนวนคนเยอะ แล้วยังไงเปิดมาแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมา คือมีบ้างแต่ว่ามันน้อยมาก แล้วเรามาดูว่าอย่างนโยบายแบบนี้สุดท้ายจะไปรอดไหม ครับ ถ้าเกิดว่าไปรอดพวกเราก็คงต้องยอมทำใจนะครับ <laughs> ว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้คือเขายังไงคือเขาต้องการแบบนี้หรือนะครับ ก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ